ตลาดทองคำตอนนี้ต้องบอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังระทึกขวัญฟอร์มยักษ์เลยนะครับ ไม่ใช่แค่หนังการเงินธรรมดา ที่มีครบทุกรส ทั้งความผันผวนสูง ฉากแอคชั่นที่คาดเดาไม่ได้ แถมยังมีหักมุมอยู่ตลอดเวลา อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ คือตัวอย่างชั้นดีเลย มีการทุบราคาลงไปแรงมากแบบ ไม่ให้ใครได้ตั้งตัว แต่พริบตาเดียวก็ดีดกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เหมือนตลาดกำลังเขย่าต้นไม้แรงๆ เพื่อคัดคนที่ใจไม่แข็งพอให้ร่วงออกจากเกมไป
ใช่เลยค่ะ เป็นอาการที่เรียกว่าวัดใจกันสุดๆเลย ความผันผวนที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้มันไม่ใช่แค่การทดสอบความรู้แล้วนะคะ แต่มันคือการทดสอบวินัยแล้วก็สภาพจิตใจกันแบบเต็มๆ
ซึ่งมันก็พาเรามาถึงคำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ ในภาวะที่ตลาดเหวี่ยงเป็นรถไฟเหาะขนาดนี้ ตกลงแล้วทิศทางที่แท้จริงของทองคำคืออะไรกันแน่ครับ มันเป็นขาขึ้นที่พร้อมจะไปต่อ หรือว่าเป็นแค่การดีดกลับเพื่อจะลงลึกกว่าเดิม วันนี้เราจะมาถอดรหัสสถานการณ์นี้กัน เจาะลึกตั้งแต่ตัวละครหลักที่ขับเคลื่อนตลาด ไปจนถึงแผนการที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้เข้าใจและรับมือกับสนามรบของทองคำในปัจจุบันได้ดีขึ้น
ถ้าให้ตอบคำถามนั้นแบบฟันธงไปเลยนะคะ ดิฉันยังมองว่าภาพใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นค่ะ แต่ต้องขีดเส้นใต้คำตัวโตเลยว่า นี่ไม่ใช่ขาขึ้นแบบเดินพรมแดงสวยๆ แต่มันคือขาขึ้นแบบสนามรบ
ขาขึ้นแบบสนามรบ โอ้โห เป็นคำที่เห็นภาพมากครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไง มันต่างจากขาขึ้นปกติยังไง
มันต่างกันที่วิธีการขึ้นค่ะ ขาขึ้นปกติอาจจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป มีการย่อตัวบ้าง แต่ขาขึ้นแบบสนามรบ หมายความว่าแม้ทิศทางใหญ่จะยังคงเอื้อต่อฝั่งซื้อ แต่ระหว่างทางจะเต็มไปด้วยกับระเบิดค่ะ มีทั้งการทุบราคาลงมาแรงๆ เพื่อล้างคนที่ใช้เลเวลเลตสูงๆ การสร้างข่าวลวงให้คนขายของ แล้วก็ลากกลับอย่างรวดเร็ว ดังนั้นประโยคสำคัญที่อยากให้จำขึ้นใจในยุคนี้เลยก็คือ ไม่ได้แพ้เพราะมองผิดทิศ แต่แพ้เพราะใจหลุดตอนตลาดเหวี่ยง และตราบใดที่ทองยังไม่ยอมหลุดฐานที่มั่นสำคัญ ทุกการย่อตัวแรงๆ จึงเป็นโอกาสของคนที่มีแผนรองรับไว้แล้ว
เข้าใจเลยครับ คือทิศทางหลักยังใช่ แต่ระหว่างทางนี่โหดมาก ถ้าทนแรงเหวี่ยงไม่ไหวก็อาจจะโดนสลัดหลุดจากขบวนรถไปก่อนได้เหมือนกัน แล้วถ้าพูดถึงฐานที่มั่นสำคัญที่ว่า ตอนนี้กรอบตัวเลขที่เราต้องใช้เป็นแผนที่ในสนามรบนี้อยู่ตรงไหนบ้างครับ
สำหรับกรอบการทำงานในตอนนี้นะคะ ถ้าดูจาก Gold Spot แนวรับส่วนแรกที่ต้องจับตาจะอยู่แถวๆ 5,020 ค่ะ ส่วนฐานที่มั่นสำคัญจริง ๆ ที่ถ้าหลุดแล้วภาพจะเริ่มไม่สวย คือโซน 5,000 ในขณะที่แนวต้านด้านบน ด้านแรกอยู่ที่ 5,120 และถ้าทลายด่านนี้ไปได้เป้าหมายต่อไปก็จะอยู่ที่ 5,220 ตัวเลขพวกนี้จะเป็นหมุดหมายสำคัญในการวางกลยุทธ์ของเรากันต่อจากนี้ค่ะ
โอเคครับ ภาพชัดเจนมาก ในสนามรบนี้มีผู้เล่นฝ่ายไหนกำลังสู้กันอยู่บ้าง อะไรคือปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนเรื่องราวสุดระทึกนี้อยู่เบื้องหลัง
ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ตอนนี้มันคือการชักเย่อกันระหว่าง 2 ทีมใหญ่ ๆ ซึ่งเราจะไล่ดูตัวละครหลัก 5 ตัวที่ส่งผลต่ออารมณ์ตลาดตอนนี้กัน
น่าสนใจครับ เริ่มที่ตัวละครแรกเลย
ตัวแรกสุดคือ นโยบายของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดค่ะ คือตอนนี้ตลาดกำลังสับสนอย่างหนัก ข้อมูลจาก Reuters บอกว่า นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยไปอีกสักพัก แต่ในขณะเดียวกันตลาดก็เริ่มเดิมพันแล้วว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในอนาคต แถมยังมีความกังวลเรื่องความเป็นอิสระของเฟดหากมีการเปลี่ยนตัวผู้นำในอนาคตอีก มันคือความไม่แน่นอนเชิงนโยบายที่สูงขึ้นมาก ซึ่งแน่นอนว่าทองคำชอบสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เพราะมันทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
แปลว่าตัวละครแรกนี่อยู่ทีมหนุนทองคำเต็มๆแล้ว ตัวที่2ล่ะครับ
ตัวที่2เนี่ยแหละค่ะที่เป็นตัวร้ายของเรื่องในระยะสั้น คือตลาดแรงงานสหรัฐที่แข็งแกร่งเกินคาด ตัวเลขการจ้างงานล่าสุดออกมาดีมากๆ ตลาดมองเรื่องนี้แล้วตีความไปทางเดียวเลยว่าเฟดมีเหตุผลและมีพื้นที่เหลือเฟือที่จะตรึงดอกเบี้ยสูงไว้นานขึ้น เพื่อจัดการเงินเฟ้อให้เด็ดขาด ผลก็คือมันจะไปดันให้ดอลลาร์กับบอนด์ยิลด์แข็งค่าขึ้น ซึ่งเป็นการกดดันราคาทองคำโดยตรง นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เราเห็นการทุบราคาแรงๆในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
โอเค ตอนนี้เรามีทีมหนุน 1 ตัว ทีมกดดัน 1 ตัว แล้วตัวที่ 3 อยู่ฝั่งไหนครับ
ตัวที่ 3 นี่เป็นกองหนุนที่สำคัญมากของฝั่งซื้อค่ะ นั่นคือ demand จากธนาคารกลางทั่วโลก ล่าสุดมีข่าวว่าธนาคารกลางเคนยาส่งสัญญาณเตรียมเข้าซื้อทองคำเพิ่มเติมนี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ แต่มันสะท้อนภาพใหญ่ที่เรียกว่า demand เชิงโครงสร้าง คือเป็นการซื้อแบบไม่สนราคา ไม่ได้อิงกับอารมณ์ตลาดรายวันเลย พวกเขาซื้อเพื่อกระจายความเสี่ยงจากเงินดอลลาร์ แรงซื้อกลุ่มนี้จึงเป็นเหมือนตะข่ายนิรภัยที่คอยรองรับราคาทองคำอยู่เงียบๆแต่หนักแน่นมาก
น่าสนใจครับ ตอนนี้ทีมหนุนนำอยู่2-1 แล้วนะครับ มีใครมาเสริมทัพอีกไหมครับ
มีค่ะ ตัวที่ 4 คือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังร้อนระอุอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะกรณีของอิหร่านที่ออกมายืนยันชัดเจนว่า ขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของประเทศเป็นเรื่องที่ห้ามต่อรอง
ครับ
เรื่องพวกนี้อาจจะดูเหมือนอยู่ไกลตัวแต่ตลาดการเงินอ่อนไหวมากค่ะ มันตอกย้ำว่าความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุไม่คาดฝันยังมีอยู่เสมอ ซึ่งทองคำก็คือสินทรัพย์หลบภัยอันดับแรก ๆ ที่คนจะนึกถึงเมื่อเกิดความกลัว
และตัวละครสุดท้ายตัวที่5ล่ะครับ
เป็นความเสี่ยงเชิงระบบที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐค่ะ ประเด็นสำคัญคือสนธิสัญญา New START ที่เป็นข้อตกลงควบคุมอาวุธนิวเคลียร์มันหมดอายุไปแล้ว ถึงแม้ล่าสุดรัสเซียจะบอกว่ายังยึดตามกรอบเดิมอยู่ แต่มันก็ทำให้โลกเข้าสู่ยุคที่ข้อจำกัดทางกฎหมายต่อคลังนิวเคลียร์มันน้อยลง นี่คือความไม่แน่นอนเชิงโครงสร้างในระยะยาวที่ตลาดซึมซับเข้าไปในราคาเรียบร้อยแล้ว และมันก็ทำงานอยู่ฝั่งเดียวกับทองคำค่ะ
โห พอไล่เลียงแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเลย ถ้าให้มองเป็นทีม ทีมที่หนุนทองคำก็จะมีทั้งความไม่แน่นอนของเฟด แรงซื้อจากธนาคารกลาง ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์อิหร่าน แล้วก็ความเสี่ยงเชิงระบบจากรัสเซียสหรัฐรวมๆแล้ว 4 ตัวเลย ส่วนทีมที่กดดันก็มีตัวโหดอย่างตลาดแรงงานสหรัฐอยู่ตัวเดียว แบบนี้มันเหมือน 4 รุม 1 เลยนะครับทำไมฝั่งกดดันถึงยังมีพลังมากขนาดนั้นจนทุบราคาทองคำลงมาได้แรงขนาดนี้
เหตุผลก็เพราะว่าปัจจัยตลาดแรงงานมันเป็นเรื่องระยะสั้น ที่ส่งผลกระทบโดยตรงและรุนแรงต่อการตัดสินใจของเฟดในการประชุมครั้งถัดๆไปได้ทันที
อ๋อ มันเป็นเรื่อง time frame
ใช่ค่ะ ในขณะที่ปัจจัยหนุนอีก 4 ตัวส่วนใหญ่เป็นเรื่องเชิงโครงสร้างและระยะยาวที่ค่อยๆทำงาน ดังนั้นในระยะสั้น เมื่อตัวเลขแรงงานออกมาดีมากๆ มันจึงเหมือนการปล่อยหมัดน็อกที่ทรงพลังทำให้ทองคำเซถลาลงไปได้
ครับ
แต่พอตลาดเริ่มตั้งสติได้ ก็จะนึกขึ้นมาว่า เฮ้ แต่ปัจจัยหนุนระยะยาวยังอยู่ครบนะ แรงซื้อจากธนาคารกลางก็ยังรออยู่ ความเสี่ยงต่างๆ ก็ไม่ได้หายไปไหน มันจึงเกิดแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์ก็คือภาพของตลาดที่เราเห็นนี่แหละค่ะ ย่อแรงแต่ก็เด้งกลับแรง
ชัดเจนมากครับ เป็นการต่อสู้กันของ time frame ที่แตกต่างกันนั่นเอง เอาละครับ หลังจากที่เราสเก็ตภาพสนามรบโดยรวมแล้วว่ามีผู้เล่นหลักใครบ้าง ตอนนี้เรามาดูสมรภูมิย่อยที่กำลังจะปะทะกันในคืนนี้กันดีกว่า ว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจตัวไหน ที่จะเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างครับ
คืนนี้มีข้อมูลสำคัญหลายตัวรออยู่ค่ะ ตัวแรกที่ตลาดจับตากันคือ unemployment claims หรือจำนวนคนขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรก ตัวนี้ถ้าออกมาสูงกว่าคาด ก็จะไปเข้าทางฝั่งหนุนทองคำเพราะตลาดจะมองว่าแรงงานเริ่มอ่อนแอลง แต่ถ้าออกมาต่ำกว่าคาด ก็จะยิ่งไปเสริมทับให้ฝั่งกดดันทองคำค่ะ นอกจากนั้นก็มี existing home sales หรือยอดขายบ้านมือสอง ถ้าออกมาแย่ก็หนุนทอง แต่ถ้าดีก็จะกดดันทอง และอีกตัวที่น่าสนใจคือ mortgage delinquencies หรืออัตราการผิดนัดชำระหนี้บ้าน ถ้าตัวเลขนี้พุ่งสูงขึ้น มันจะสะท้อนความเสี่ยงในระบบการเงิน ซึ่งเป็นผลดีกับทองคำ
แล้วในบรรดาตัวเลขทั้งหมดนี้ มีตัวไหนที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ หรืออาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในคืนนี้ได้เลยไหมครับ
มีค่ะ
ตัวที่ดิฉันให้น้ำหนักพิเศษจริง ๆ ในคืนนี้ อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่คนทั่วไปคุ้นเคย แต่มันคือการประมูลพันธบัตรอายุ 30 ปี หรือ 30 Year Bond Auction ค่ะ
ทำไมการประมูลพันธบัตรถึงสำคัญขนาดนั้นเลยครับ ดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวกว่าตัวเลขการแจ้งงานอีก
ลองนึกภาพตามนะคะ การประมูลพันธบัตรมันเหมือนการเปิดโหวตความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจและนโยบายการเงินของสหรัฐในระยะยาว ถ้าคนทั่วโลกแห่กันมาซื้อพันธบัตร แสดงว่าพวกเขายังเชื่อมั่นและยอมรับผลตอบแทนในระดับปัจจุบันได้ bond yield ก็จะนิ่งหรือปรับตัวลง ซึ่งทองคำจะชอบสถานการณ์แบบนี้ แต่ถ้าผลประมูลออกมาอ่อนแอ คือคนเมินหน้าหนีความต้องการน้อย รัฐบาลสหรัฐก็ต้องเสนอผลตอบแทนที่สูงขึ้น เพื่อจูงใจคนมาซื้อ นั่นจะทำให้ bond yield ดีดตัวขึ้นแรง และทองคำก็จะโดนทุบทันทีเลยค่ะ
เข้าใจแล้ว
คืนนี้เราจะได้เห็นผลโหวตความเชื่อมั่นที่ว่านี้กัน ดังนั้นถ้าจะเกิดแรงเหวี่ยงหนักๆ จุดนี้ละค่ะที่มีโอกาสสูงมาก
โอ้โห พอฟังแบบนี้เรารู้สึกว่าการประมูลพันธบัตรคืนนี้สำคัญกว่าที่คิดไว้มากเลยนะครับ จากที่ตอนแรกผมนึกว่าจะมีแค่ตัวเลขว่างงานที่ต้องดู กลายเป็นว่าตัวนี้อาจจะเป็นไพ่ใบสำคัญที่กำหนดทิศทางตลาดในคืนนี้ได้เลย ทีนี้ขอเปลี่ยนมุมมองกลับมาที่นักลงทุนในบ้านเราบ้างสำหรับทองคำไทย สถานการณ์เป็นยังไงครับ มีปัจจัยเฉพาะตัวอะไรที่เราต้องพิจารณาเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหม ในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นชัดเลยว่าบางวันทองโลกขึ้นไปเยอะ แต่ทองไทยขยับขึ้นนิดเดียว พอจะมีวิธีคิดง่ายๆไหมครับว่า ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น มันส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแท่งมากน้อยแค่ไหน เพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพความเสี่ยงตรงนี้ชัดขึ้น
จริง ๆ มันมีสูตรคำนวณที่แน่นอน แต่ถ้าจะให้เป็นหลักการจำง่าย ๆ นะคะ ทุกๆ 1 บาทที่เงินบาทแข็งค่าขึ้น จะส่งผลให้ราคาทองคำแท่งในประเทศ เมื่อเทียบกับน้ำหนัก 1 บาททอง ลดลงไปประมาณ 800-900 บาทโดยประมาณนะคะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นมันหมายความว่าคนที่ลงทุนทองไทยตอนนี้ เหมือนกำลังทำสงครามสองด้านเลยค่ะ ด้านแรกคือต้องลุ้นให้ราคาทองในตลาดโลกเป็นขาขึ้น และในขณะเดียวกันก็ต้องลุ้นไม่ให้เงินบาทแข็งค่าลงมา จนกินกำไรของเราไปหมด ในวันที่ทองโลกขึ้น แต่บาทแข็งจัดๆเราจึงอาจจะเห็นราคาทองไทยไม่ขยับ หรือบางทีอาจจะลงด้วยซ้ำไปค่ะ นี่คือความซับซ้อนที่นักลงทุนทองไทยต้องเจอ
แสดงว่าถ้าจะลงทุนทองไทยตอนนี้ เหมือนต้องชนะสงครามสองด้าน ทั้งทายทิศทางทองโลกให้ถูก และต้องภาวนาให้เงินบาทไม่แข็งค่ามาซ้ำเติมด้วย แบบนี้ความท้าทายมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือความท้าทาย แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจมัน เราก็จะสามารถวางแผนได้ดีขึ้น เช่นอาจจะแบ่งส่วนการลงทุนไปที่ Gold Spot บ้าง เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน หรือถ้าจะเล่นทองไทย ก็ต้องเผื่อใจและมีจุดบริหารความเสี่ยงที่ชัดเจนมากขึ้น
ขอบคุณครับที่ชี้ให้เห็นภาพนี้อย่างละเอียดเลย เอาละครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์กันมาอย่างเข้มข้นตั้งแต่ภาพใหญ่ของสนามรบ จนถึงปัจจัยเฉพาะตัวแล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ ถ้าจะวางแผนรับมือในสนามรบนี้ ควรจะมีกลยุทธ์อย่างไร
ก่อนอื่นต้องย้ำเหมือนเดิมนะคะว่า แผนการต่อไปนี้เป็นมุมมองทางเทคนิคเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ไม่ใช่การการันตี และการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ผู้ลงทุนควรบริหารจัดการความเสี่ยงและขนาดของพอร์ตการลงทุนของตัวเองให้ดีค่ะสำหรับกลยุทธ์หลักในตอนนี้ ด้วยลักษณะของตลาดที่เป็นขาขึ้นแบบสนามรบ อย่างที่คุยกันไป การไล่ราคาตอนที่มันพุ่งขึ้นไปสูงๆ ถือว่าเสี่ยงมาก เพราะอาจจะเจอการทุบกลับลงมาแรงๆ ได้ทุกเมื่อ ดังนั้นกลยุทธ์หลักที่ดิฉันมองว่าปลอดภัยและได้เปรียบกว่า คือ Buy on Dip หรือการตั้งรับรอซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาในโซนแนวรับที่สำคัญค่ะ มันเหมือนการตั้งค่ายซุ่มโจมตีแทนที่จะวิ่งไล่ตามข้าศึกเข้าไปในกับดัก
งั้นขอแผนการที่เป็นตัวเลขชัดๆสำหรับ Gold Spot ก่อนเลยครับ
ได้ค่ะ สำหรับ Gold Spot จะแบ่งเป็น 2 แผน แผน A คือ Buy on Dip เราจะรอตั้งรับ 2 ไม้ ไม้แรกที่ 5,030 และไม้ที่ 2 เผื่อตลาดเหวี่ยงแรงๆ ที่ 5,500 โดยมีเป้าทำกำไรแรกที่แนวต้าน 5,120 และเป้าถัดไปที่ 5,220 จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ของแผนนี้จะอยู่ที่ 4,970 ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าราคาไม่ย่อลงมา แต่กลับพุ่งทะลุแนวต้านขึ้นไปเลย มีแผนสำรองไหม
มีค่ะ นั่นคือแผน B follow buy แต่แผนนี้มีเงื่อนไขสำคัญมากนะคะ คือเราจะเข้าซื้อก็ต่อเมื่อราคาสามารถยืนเหนือแนวต้าน 5,120 ได้อย่างแข็งแกร่งจริง ๆ เท่านั้น โดยอาจจะเข้าซื้อที่ราคา 5,130 เพื่อความชัวร์มีเป้าทำกำไรที่ 5,220 และ 5,300 และมีจุดตัดขาดทุนที่ 5,095 ข้อควรระวังที่สุดของแผนนี้คือ ต้องแยกให้ออกระหว่างการทะลุจริง กับการทะลุหลอกหรือ bull trap ที่ราคาพุ่งขึ้นไปเป็นแค่ไส้เทียนยาวๆ แล้วไหลกลับลงมา ต้องจำไว้เสมอค่ะว่า follow buy ไม่ใช่การไล่ซื้อ แต่คือการซื้อเมื่อความน่าจะเป็นเริ่มอยู่ข้างเราแล้วจริง ๆ
ชัดเจนมากครับ แล้วสำหรับทองคำไทยล่ะครับ มีแผนการที่เป็นตัวเลขให้เลยไหม
นี่ค่ะ ตัวเลขทองไทยชุดนี้ถูกคำนวณให้สอดคล้องกับกรอบของ Gold Spot และภาวะค่าเงินบาทในปัจจุบัน และปัดเศษเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ แผน A แบบ Buy on Dip ไม้แรกจะรอเข้าซื้อที่ 74,100 บาท และไม้ที่ 2 ที่ 73,800 บาท มีเป้าทำกำไรแรกที่ 75,500 บาท และเป้าถัดไปที่ 76,900 บาท โดยมีจุดตัดขาดทุนที่ 73,300 บาท
และถ้าเป็นแผน Follow Buy สำหรับทองไทยล่ะครับ
สำหรับแผน B Follow Buy ของทองไทย จะเข้าซื้อเมื่อราคาสามารถยืนเหนือแนวต้านสำคัญได้ โดยมีจุดเข้าซื้อที่ 75,600 บาท เป้าทำกำไรอยู่ที่ 76,900 และ 78,100 บาท และมีจุดตัดขาดทุนที่ 75,100 บาทค่ะ และย้ำอีกครั้งว่าสำหรับทองไทยต้องเหลือบมองค่าเงินบาทประกอบการตัดสินใจเสมอ มันจะช่วยให้เราเข้าใจการเคลื่อนไหวของราคาและควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นมากค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ได้ทั้งภาพใหญ่ของสมรภูมิ ปัจจัยเฉพาะหน้าและแผนการรบที่นำไปใช้ได้จริง ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ขอให้ช่วยสรุปภาพรวมทั้งหมดในวันนี้ให้กระชับอีกครั้งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าให้สรุปใน 2 ประโยคก็คือ 1. มุมมองหลักยังเป็นขาขึ้นแบบคัดคนหรือขาขึ้นแบบสนามรบ โดยยังให้น้ำหนักกับฝั่งซื้อเป็นหลัก และ 2. กลยุทธ์ที่ได้เปรียบคือ Buy on Dip แบบมีวินัย หรือการรอซุ่มโจมตีในโซนแนวรับ ส่วนกลยุทธ์ไล่ตามอย่าง Follow Buy จะใช้ก็ต่อเมื่อมั่นใจจริง ๆ ว่าข้าศึกได้ทะลวงแนวต้านไปแล้วเท่านั้น
ขอบคุณมากครับสำหรับการเจาะลึกที่ครบถ้วนและเฉียบคมเหมือนเคย
ยินดีค่ะ ก่อนจะจากกันไปดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดชวนให้ขบคิดต่อสักเล็กน้อย ในภาวะที่ตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยความขัดแย้งระหว่าง ข้อมูลระยะสั้นที่ผันผวนอย่างตัวเลขตลาดแรงงาน กับแรงหนุนเชิงโครงสร้างระยะยาว อย่างการเข้าซื้อของธนาคารกลาง และความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
เรากำลังวางเดิมพันอยู่กับเรื่องราวใน time frame ไหน ต่างกันเข้าใจว่าตนเองกำลังเล่นอยู่ในเกมสั้นที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลรายวัน หรือกำลังลงทุนในเกมยาวที่อิงกับโครงสร้างของโลกที่กำลังเปลี่ยนไป อาจเป็นวินัยที่สำคัญที่สุดในสนามรบแห่งนี้ค่ะ